สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่แสบครัวไทยในเบลเยียมนะคะ วันนี้เดี๋ยวไม่ได้มาทำอาหารและก็ไม่ได้มาลงคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีแลกซ์ร้องเพลงนะคะ ทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ชื่นชอบนะคะ หวังว่าพี่ๆ FC คงชอบเหมือนกันนะคะ ทุกคนถ้าใครผ่านไปผ่านมาแวะคุยทักทายกันได้นะคะ ไหนใครเป็น FC แม่แสบครัวไทยในเบลเยียมบ้างนะคะ วันนี้ถือโอกาสมาทักทายพี่ๆ FC นะคะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่นะคะ ทุกคนส่วนมากจะลงแต่คลิปนะคะ แล้วก็ถือโอกาสขอบคุณพี่ๆ FC นะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอแม่แสบครัวไทยในเบลเยียมนะคะ ทุกคนถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายพิมพ์คอมเมนต์กันได้นะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วเขียนทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ว่างๆก็เลยจะมาร้องเพลงนะคะ ถ้าขอเพลงได้นะคะทุกคน ถ้าใครขอเพลงอะไรมาแล้วเดี๋ยวร้องให้ถ้าร้องได้นะคะ ทุกคน ย้ำว่าถ้าร้องได้นะคะ ถ้าร้องไม่ได้ก็จะขอกลับไปทำเป็นการบ้านนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ แวะทักทายกันได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่แสบครัวไทยนะคะ ถือซะว่าเป็นแบบมานั่งพูดคุยทักทายกันนะคะ พิมพ์คอมเมนต์ได้นะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากฟังเพลงอะไรก็สามารถขอได้ เพราะว่าการร้องเพลงก็เป็นการคลายเครียดอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคน วันนี้มารับฟังผลงานเพลงแรกนะคะสำหรับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่มีความหมายดีๆนะคะ เพราะว่าชื่นชอบเพลงนี้มาก ปกติแล้ว ร้องทุกครั้งเวลาที่ไลฟ์นะคะ ทุกคน หวังว่าทุกคนคงชอบเหมือนกันนะคะ พิมพ์คอมเมนต์ได้นะคะ ทุกคนมาเริ่มเพลงแรกกันเลยทุกคน วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นที่มีแต่จมล้มลุกคลุกคลาน วันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้นเราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆ อยู่ร่วมทุกข์มากกว่าสุข ก็ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกันทั้งที่ร้องไห้ จริงเหรอ เข้ายัง ผิดพลาดทางเทคนิคเข้าไหมคะ เข้าไหมอะเสียงเข้าไหม มา ผิดพลาดทางเทคนิคขอบคุณค่ะพี่หนุ่มฮักกิ่งขอบคุณนะคะ เสียงโอเคไหมคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะทักทายพิมพ์คอมเมนต์กันได้นะคะ วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นที่มีแต่จมล้มลุกคลุกคลานวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้น เราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆอยู่ร่วมทุกข์มากกว่าสุขก็ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกันทั้งที่ร้องไห้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่มาดามพอกระเทินด้วยนะคะ ชื่อนี้เหมือนคุ้นๆเลยทำ YouTube พร้อมกันใช่ไหมคะ สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้า พอลี่หาย <laughs> ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ แต่สุดท้าย เราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ ว้าวจบไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามา คอมเมนต์ด้วยกันนะคะสวัสดีพี่สุพจน์นะคะสวัสดีค่ะ นานๆจะขึ้นร้องทีนึงก็รู้สึกประหม่าเหมือนกันนะคะ
Pas dingue ça. Ah.
ขอบคุณสำหรับคำชมนะคะ ขอเพลงได้นะคะทุกคนถ้าร้องได้เดี๋ยวร้องให้ฟังเลยนะคะถือว่ามาร่วมจอยกันนะคะร่วมสนุกสนานกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะรู้สึกคุ้นๆมากเลยชื่อช่องพี่มาดามพอกระเทินเหมือนทำช่อง YouTube ไล่ๆกัน คุ้นๆมากนะคะ ขอเพลงได้นะคะ อีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะเดี๋ยวถ้ายังไม่มีใครขอเดี๋ยวแต่จะร้องเพลงนี้ไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังผลงานเพลงด้วยกันนะคะ ฉันนั้นมันก็เป็นเหมือนเช่นเทียนไข ที่มีความหมายแค่เพียงเป็นบางครั้งคราว เธอจุดฉันเพื่อขั้นเวลา ตอนไฟฟ้ามา ไม่มาแล้วมืดดับไป ยอมเผาตัวเองเปล่งแสงเพื่อเธอ เต็มใจเสมอ เพื่อเธอฉันทำด้วยใจ แม้ว่าเธอจะมีเทียนไข แต่ในหัวใจ ของเธอก็รอไฟมา อยากทำให้มากกว่านี้แต่มีค่าเพี เท่านั้น อยากอยู่กับเธอนานๆแต่มันเป็นไปไม่ได้ เป็นแค่เทียนไขจะเทียบอะไรกับไฟฟ้า ฉันมันคงรักลูกตาเมื่อไฟฟ้ามาสว่างสวัย ก็เข้าใจดีไฟมาแล้วเทียนต้องไป แล้วเธอก็ดับเทียนไข ที่แสงมีเพียงริบหรี่ เห็นน้ำตาเทียนหลั่งลงเป็นทาง นี่คือเบื้องหลังแสนเศร้าความหวังดี ไฟฟ้ามาค่าเทียนไม่มี มาถึงวันนี้เหลือเพียงแค่น้ำตาเทียน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะแม่แสบครัวไทยนะคะทักทายอยู่ที่เบลเยียมนะคะทุกคนอยู่ที่ไหนกันบ้างแวะทักทายกันได้นะคะ อยากทำให้มากกว่านี้แต่มีค่าเพียงเท่านั้น อยากอยู่กับเธอนานๆแต่มันเป็นไปไม่ได้ เป็นแค่เทียนไขจะเทียบอะไรกับไฟฟ้า ฉันมันคงรักลูกตาเมื่อไฟฟ้ามาสว่างสวัย ก็เข้าใจดีไฟมาแล้วเทียนต้องไป แล้วเธอก็ดับเทียนไข ที่แสงมีเพียงริบหรี่ เห็นน้ำตาเทียนรังลงเป็นทาง นี่คือเบื้องหลังแสนเศร้าของความหวังดี ไฟฟ้ามาค่าเทียนไม่มี มาถึงวันนี้เหลือเพียงแค่น้ำตาเทียน ขอเธออย่ามองมาทางนี้ ไม่อยากให้เธอต้องมาแค่น้ำตาเทียน ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับคำชมนะคะ เข้ามาแล้วแวะทักทายกันได้นะคะขอเพลงได้นะคะถ้าร้องได้เดี๋ยวร้องให้เลยถ้าร้องไม่ได้ก็ขอติดไว้เป็นการบ้านนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาไลฟ์ก็จะมา ร้องให้ฟังนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามไว้กดไว้ได้เลยนะคะช่องแสบก็จะทำส่วนมากจะเป็นอาหารนะคะทุกคนแต่ว่าเวลาว่างๆก็มานั่ง ไลฟ์ร้องเพลงนะคะ เป็นนักร้องสมัครเล่นนะคะไม่ได้ร้อง เก่งอะไรมากมายแต่ก็ พอร้องได้เพราะว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะก็พยายามฝึกร้องสวัสดีค่ะใช่พี่ปุ๊กไหมคะอ่านชื่อพี่ขออภัยด้วยนะคะ ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้โอ้โห พี่เก่งลิตเติ้ลสวัสดีค่ะวันนี้ <laughs> ขอเพลงได้นะคะได้เดี๋ยวร้องให้ ถ้าร้องไม่เพราะต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาร่วมสนุกด้วยกันเนาะถือว่าเป็นสีใส
Ah, un petit plein de
สีสัน เดี๋ยวมีโฆษณา ตายเลยร้องไม่ได้500 ขอเพลงได้นะคะ มาฟังเพลงนี้กันเป็นเพลงลูกทุ่งนะคะ มาพี่ FC ขอมาเดี๋ยวจัดให้นะคะไม่รู้จะร้องได้หรือเปล่าแต่จะพยายามนะคะ ขอบคุณนะคะ12ล้านดวงใจที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ จะโดนค่าปรับไหมเนี่ย ก็อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกินแต่กลัวจะเพลินจนเพ้อทำเกินหน้าที่ ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที จึงทำเท่าสิ่งที่มี ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ ห่วงอยู่ไกลๆจะน่ายิ้มให้ ด้วยสายตา ย้อยเป็นธุระ ในเรื่องที่พอช่วยได้ ขอโทษบางคราวที่ต้องเหินห่างและมีบางครั้งที่เคยขัดใจ บางอย่างที่ขอมากไปเจ้าที่หัวใจ เขาห่วงแหน คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้เหงา ก็เข้าใจแต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขนคนที่ไม่ ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตำทาหน้าใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟนภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้นะคะ ยอมอยู่ข้างใจ แต่ไม่ขอเป็นสำรอง ขออย่าได้มองความซื่อและแปลว่าง่าย เมื่อเราเจอกันข้างพรหมลิขิตก็อย่าใกล้ชิดมากเกินห้ามใจ ต้องเจียมตัวว่าเราคือใครแค่แอบรู้ใจ ไม่ใช่แฟน อยากขอเพลงแต่จำชื่อเพลงไม่ได้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้เหงา ก็เข้าใจแต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขนคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าใจ ก้าวเดินก้าวล้ำเส้นแฟนภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ คนไม่ใช่แฟน ทำแทนไม่ได้ เพลงนะไม่ใช่หรอก รำคาญก็บอกกันเด้อใช่ไหมเพลงนี้ใช่ไหมร้องไม่ได้ อนุญาตให้ขอเพลงใหม่ได้นะคะไม่หักคะแนน เพลงนี้น่าจะร้องไม่ได้ อนุญาตขอเป็นเพลงอื่นได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ13ล้านดวงใจนะคะแม่แสบครัวไทยในเบลเยียมยินดีต้อนรับทุกคนนะคะขอบคุณที่ เข้ามารับฟังด้วยกัน เอาเพลงที่ร้องได้นะคะ จือบอกโอ้โห ขอเพลงฆ่าน้องเลยนะเนี่ย ขอบคุณค่ะร้องไม่พอต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเป็นนักร้องสมัครเล่นนะคะแต่ว่าชอบร้องเพลงเวลาว่างๆก็จะมา นั่งร้องเพลงนะคะขอบคุณนะคะ ที่แวะมาขอเพลงจื้อบอโอ้ย กุหลาบ ลองกุหลาบแล้วกัน กุหลาบ มดเต็มแก้วโอ้โหยังไม่ได้ฝึกเลยมดเต็มแก้ว เดี๋ยวลองกุหลาบนะคะแต่ว่าต้องขอกินน้ำก่อนเพราะว่า คอแห้งเสียงไม่ออก โทษเพลง มา หลาบหรือ เปล่าไม่รู้
Envoyez de l'argent à vos proches en Afrique rapidement et facilement.